และที่ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านครับด้านหลังผมนี่นะฮะก็คือตลาดสดนะครับกาดพื้นเมืองของบ้านหนองบัวแดงตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดชุมชนพื้นเมืองนะครับจำหน่ายพวกผักผลไม้ผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นอาหารการกินอาหารพื้นเมืองนะฮะที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวแดงหมู่ที่สิบห้า ชื่อว่าหมู่บ้านหนองบัวแดงใหม่นะฮะหมู่ที่สิบห้าตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ความสำคัญของตลาดแห่งนี้ก็คือ เป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานในรับจ้างแต่ละวันนะครับคือหลังจากที่เลิกการเลิกงานแล้วนะครับก็บ่มีเวลาทำมาไปประกอบอาหารนะครับจึงได้แวะตลาดแห่งนี้นะครับซื้อ อาหารการกินไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือว่าจะเป็นผักพืชผักสดผลไม้นะครับเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับเพื่อไปประกอบอาหารที่บ้านนะครับเย็นแล้วนะครับพี่น้อง ที่กลับจากการใช้แรงงาน รับจ้างแรงงานแต่ละวันก็จะเอารถปิกอัพรถ มารถเครื่องรถอย่างมาจอดที่นี่ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าบ้านในยามค่ำค่ำนี้นะครับ ที่นี่ทุกๆเย็นที่ตลาดยามเย็นหรือกาดบ้านหนองบัวแดงใหม่หมู่ที่สิบห้าตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ จะพลุกพล่านไปด้วยพี่น้องชาว ขายแรงงานรับจ้างรายวันจะมาแวะ พักจอดรถปิกอัพเพื่อจับจ่ายซื้ออาหารค่ำกลับไปทาน กับครอบครัวที่บ้านเย็นนี้ บ้างก็ซื้อเนื้อสดบ้างก็ซื้อผักสดไปทำกับข้าวทานเองกับคนที่บ้านก็มี ที่ตลาดแห่งนี้จะมีทั้งผักสดตามฤดูกาลเนื้อหมูเนื้อควายและของป่าตามท้องไร่ท้องนา และยังมีอาหารพื้นเมืองสำเร็จรูปใส่ถุงหิ้วกลับบ้านทานได้เลย ตลาดนี้มีตั้งแต่เวลาบ่ายๆไปจนถึงค่ำมืดเลยทีเดียว นับเป็นตลาดหรือการคนเมืองเป็นที่พึ่งของพี่น้องชุมชน ได้รับประโยชน์ทั้งคนขายและประโยชน์ทั้งคนซื้อพึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่แห่งตัว ครับผมก็ถือว่าเป็นตลาด คำว่าตลาดชุมชนกาดพื้นเมืองนะฮะก็จะจะอยู่คู่กับ ชุมชนในชนบทนะครับของทางเหนือเฮานะฮะมีชุมชนที่ไหนที่หั่นก็จะมีกาดหรือว่าตลาดสดอยู่ที่หั่นนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมของพืชผักผลไม้ เป็นศูนย์รวม วิถีชีวิตของพี่น้องชุมชนทางชนบททางภาคเหนือของเรานะครับ มีชุมชนมีหมู่บ้านก็จะต้องมี มีกาดเมืองอยู่ในชุมชนตัวนะครับจะเป็นแหล่ง รวบรวมผลผลิตการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านออกมาขายที่นี่แล้วก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของพี่น้องชาวบ้านนะครับมาจับจ่ายหาซื้อข้าวปลาอาหารแล้วก็ผักผลไม้ไปทำอาหารกินที่บ้านครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับผมรายงานจากกาดบ้านหนองบัวแดงใหม่หมู่ที่สิบห้าตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ